ไป
ไม่ต้องเราควรจะคืนเงินแล้วขับไปเลยไหม
หนู หนู
อ๋อสั่งด้วยใจว่าเธอไปสินะใช่ไหม
คุยเพลินคุยเพลิน
อืม อ๋อโอเคค่ะ
คุยเพลินแล้วหนูก็ลืม
อืมโอเคค่ะ
คุยเพลินคุยเพลิน
อืมโอ้ปล่อยเบรกมาก็น่ากลัวแล้วนะคะ
นะคะ
ไม่ใช่ เวลาขับรถที่ดูหลายๆคลิปที่คุณณัฐสอนนักเรียนคนอื่นนะคะเราต้องมองไกลหรือมองใกล้ค่ะ
มองไกลค่ะ
เวลาผ่านทางแคบๆอย่างเงี้ยต้องมองไปข้างหน้าหรือมองมาข้างๆค่ะ
ผ่านทางแคบ
นี่ค่ะเราต้องเขานะ
แต่ตรงนี้เดี๋ยวหนูว่าหนูจะต้องมาตัดอันนี้ออก
อืมเพราะจริงๆธรรมชาติก็ทำให้เราโหดร้ายอยู่นะคะ
ต้นไม้
อ่าแล้วเวลาเราจะเริ่มหมุนได้เมื่อไหร่ใช่ไหมพอกระจกมองข้างด้านซ้ายเราอะเลยประตูรั้วบ้านเราเนี่ยค่ะเลยขอบรั้วเนี่ยเราหมุนต่อเนื่องได้เลยยังไงก็ไม่เบียดนะคะจะได้เก็บหน้ารถเข้าเลนตัวเอง
ค่ะ นี่ ไปแล้ว
อ่าเนี่ยค่ะพอกระจกเลยปุ๊บเราหมุนหมดได้เลยค่ะอ่าแล้วก็มองซ้ายแหละมองยาวๆเออไม่มั่นใจว่าล้อยังไม่ตรงอย่าไปเร่งมันค่ะอืมแล้วไกลที่สุดที่เรามองได้ก็คือคนเสื้อแดงที่เดินอยู่ตรงนู้นน่ะ
ค่ะ
เออพอล้อตรงแล้วก็ค่อยๆเร่งเบาๆค่อยๆไป อืมมองกระจกซ้ายขวาทำไมคะดูข้างหน้าอยู่ตรงเลนก่อน
หนูจะดูว่าเลนข้างนู้นมันได้ไหม
เดี๋ยวฉันจะต้องปรับกระจกนักเรียนคนนี้ทิ้งแอบดูกระจกมองข้างว่ารถอยู่ในเส้นไหม
โอเค
มันผิดวิสัยนะคะ
อ่ะมันจะได้แล้วค่ะ
อืมอยู่แต่กับข้างหลังจะไปข้างหน้านี่ขึ้นรถมาก็ไม่ล็อกรถเองเหรอคะ
มันมา ค่ะ
อ๋ออันนี้บอกอย่ามาถามเลยฉันเยอะเรารู้ไหมคะว่าเรียนคุณณัฐโดนถามเยอะมากเคยมองกระจกนูนแถวนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ อะไรนะคะ
กระจกนูนตรงนี้ค่ะเคยมองไหมที่เขาส่องในซอยนี้ว่ามีรถมาหรือเปล่า
จริงๆหนูไม่ได้ค่อยได้มอง
นี่สอบใบขับขี่หรือซื้อมานะคะ อ๋อสอบมาใช่ไหมอ่าโอเคเนี่ยดูกระจกหลังเก่งไงไง
จริงๆจริงๆสอบเดี๋ยวนี้ก็น่าจะคล้ายๆซื้ออะนะหนูว่า
แล้วนี่เรากินเลนเขาไหมคะถ้ามองไปข้างหน้า
จริงๆค่ะ
อ๋อ นี่แหละต้องมองยาวๆไว้นะคะ ถ้าช่วงไหนคุณณัฐกลัวคุณณัฐจะปิดตานะเราดูแลตัวเองนะคะใช่ค่ะ
ฮะ นะคะ
อืมนั่นแหละ
เราต้องไปด้วยกันไหมคะ
อ๋อโอเค เหมือนดาวใจบอกครูคะครูปิดตาทำไมกลัวค่ะ อ่าโค้งนี้ถือว่าโหดอยู่นะคะ
แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันชอบมีรถมาขวางมันจะมีบ้านที่แบบว่า
แล้วเราไปขวางเลนคนอื่นอยู่ไหมตอนนี้ตอนที่เราโค้ง
เขาจอด
ตอนนี้เรากำลังมองใกล้หรือมองไกลอยู่คะไกลที่สุดที่เรามองได้ในเลนเราคือสิ่งไหนคะ
มันจะขวางใช่ไหม ตอนนี้ไอ้เขียวๆค่ะ
อ่าโอเค ช่วงทางโค้งต้องระวังนะบางทีบ้านเราก็โค้งกินเลนนะคะ เนี่ยพอโค้งเราอย่ามองเขียวๆแล้วนะมองตรงมองขวามองตามพี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ เออมองป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างหน้าก็มีโจทย์เพิ่มขึ้นเห็นไหมมีรถจอดขวางอยู่ด้านซ้ายเมื่อกี้คุณณัฐมาพร้อมกับขบวนงานแต่งพอดี
ใช่มันมีสองงาน
มีคุณป้าคนหนึ่ง เดินข้ามถนนไม่ได้คิดว่านี่คือถนนนึกว่าสวนสาธารณะนะคะ นี่ดีมากเปิดไฟเลี้ยวเป็นนักเรียนคนแรกในหนึ่งพันคน
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยฝรั่งมา
แล้วถ้าเรามาเร็วขนาดเนี้ยหนึ่งกระโดดรออยู่ตรงนี้แล้วคะชะลอทันไหมคะแล้วเขาจำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่คะแล้วถ้าเราซิ่งมาอย่างเงี้ยกระบะที่เปิดไฟฉุกเฉินถ้าเขาเปิดประตูออกมาเมื่อกี้ตกใจไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะอย่าไปมองคนค่ะมองข้างหน้ามองข้างหน้า
หนูหนูตอบคุณครูไม่ทันแล้วค่ะ
แล้วเราได้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเรานำรถชิดซ้ายนี่ถูกต้องไหมคะแล้วกระจกนูนได้มองทันไหมคะเนี่ยที่เขาติดไว้ให้อะค่ะ
ไม่ทันเลยค่ะหนูอยู่ขวา
เออแล้วเราหนีคันหลังทำไมคะเราไม่ได้รู้จักเขาแต่ถ้าเราไปชนข้างหน้าอย่างเงี้ยอันตรายตอนนี้เรามองป้ายทะเบียนคันหน้าไว้นะคะ อันนี้เราต้องไปช้าๆหรือไปเร็วๆคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
เราชิดทางไหนมากไปไหมคะ
คิด
ประเมินเจ็ดแปดแล้วคันข้างหน้าเขาจะเลี้ยวตัดหน้าเราไหมคะ ถ้าเขายังไม่แตะเส้นเราอ่า
เขาจะเข้าไหน
มองไกลไปข้างหน้านะคะ รถขายโอ่งนี่ปกติเขาขับเร็วหรือช้าคะ
อืมช้าแน่นอนค่ะ
แล้วเราควรแซงในซอยไหมคะ
จริงๆอ่ะไม่ควรแต่เขาช้ามากเลยอะค่ะ
อืม ช้ามากเราสามารถ
เอาข้างหลังไปเลยค่ะ
อ๋อ แล้วเราจี้เขามากเกินไปไหมคะ
อันนี้มากไปค่ะ
เออมี นี่ไง
จริงๆอันนี้หนูก็ไม่กล้าแซงหรอก
จริงๆอ่ะไม่ควรแซงด้วยซ้ำเพราะข้างหน้าเป็นอะไรคะหนึ่งกระโดด
ใช่มีแล้วก็เดี๋ยวมีโค้งด้วยค่ะ
สองแถวเนี้ยมี ใช่แล้วเนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและอ่ะเราก็อย่าไปจี้เขาเยอะนะคะ
เอ้ยเขาจำได้
ดูว่าซ้ายเนี่ยเขาจะเลี้ยวเข้าตรงนี้หรือเปล่า อ๋อเขาแค่จอดนิ่งๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามาหนูไม่กล้าไป
เออ อย่าไปเชื่อเขาถูกต้องดูด้วยตาตัวเองนะคะ
ค่ะค่ะสักครู่ค่ะ
เขาไม่ได้ยินไม่ต้องไปพูดกับเขา อ่า แล้วมองหาทางที่เราจะไปไว้ค่ะ
หนูชอบพูดกับตัวเอง
อ่า แต่พูดกับตัวเองได้ค่ะ อืม แล้วมองไกลๆไว้ค่ะ มองไกลๆในเลนที่เราต้องการไป ดึงรถเข้ามาให้ได้ อย่าเพิ่งเอารถเข้าไปนะคะ มองตรงก่อน พอจะเข้าไปซ้ายต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ เช็คกระจกซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าแล้วเติมคันเร่งเบาๆ แล้วมองยาวไปข้างหน้าค่ะ เออ ต้องการให้รถไปทางไหนมองไกลไปทางนั้นนะ เราอย่ามองพื้นเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งใช้กระจกมองข้างเยอะเกินไป เออ ให้มองไปข้างหน้าก่อน นั่นแหละเซเว่นเราก็ไม่ได้ง่ายๆนะ กว่าจะถึงเซเว่นเนี่ย เพราะคุณนักขับผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ดีที่ลานจอดข้างหน้ามันโล่งหน่อยนะคะ
จริงๆอ่ะไม่ง่าย
อันนี้เรากินเลนเขาอยู่ไหมคะ ถ้ามองไกลไปข้างหน้า
กินใช่ไหม
ใช่ อย่ามองเสานะ อย่าไปมองเขานะ
นู่นเลยต้นไม้เขียวค่ะ
อืม เขียวหลายต้นมากเลยคะ ของเราเขียวไหนอะ
นู่นเขียวโค้งค่ะ
เออ ต้องบอกมอเตอร์ไซค์คันนู้นนะ ถ้าเป็นแบบรถที่อยู่ในเลนเดียวกับเราอะค่ะ ก็บอกเป็นรถคันอื่นก็ได้ เออ คือจริงๆเวลาจะขับขึ้นห้างอะค่ะ
ตอน
ทำไมบางเคสคุณณัฐบอกว่าเขายังขึ้นไม่ได้ คือเขายังเลี้ยวแล้วไม่มั่นใจ
ค่ะ
หนึ่ง ถ้าเราเลี้ยวไปปุ๊บไปติดติดเงื้องะบนห้างอะค่ะ ห้างเป็นที่เอกชน เขาอยากอำนวยความสะดวกให้ทุกคนมาห้าง พอมาปุ๊บ โอ๊ย ห้างนี้มีคนมาเงื้องะบ่อยๆ มาให้ฝึกบ่อยๆ ไม่เห็นก็จัดการเลยเลย
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากไปนะคะ อีกอย่างค่ะหนึ่งก็กลัวเราเหมือนกัน
เราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเรา
ใช่
เจ็ดแปดในสายตาแม่
เท่ากับลบหนึ่งในสายตาดิฉันตอนนี้
ลบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อย่าไปมองรถเขาค่ะ แค่ท่าสาวผมอะไรเมื่อกี้ก็บีบหัวใจครูฝึกมากแล้วนะ
เหรอคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังแยกระหว่างโค้งกับเลี้ยวไม่ออกเลย อืม
อือ
ซึ่งตอนนี้คุณนักเรียนยังละเลียดละเมียดเรามาอยู่ข้างๆรถคุณนักเรียนเลยนะ คุณนักเรียนต้องมองไปข้างหน้านะคะ เออ แล้วในในซอยนี้เขาให้ใช้ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่นะคะ
จริงอ่ะน่าจะสามสิบได้
เด็กเลขตัวเลขนะคะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเองเหรอ
อ้าว ช่วยใช่ค่ะ แล้วคุณขับมาเท่าไหร่คะ
หนูปกติสักสามสิบ
วัตถุประสงค์ของเนินกระโดดทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยค่ะ ต้องการให้เราชะลอรถทั้งซอยเลย เพราะตรงนี้เป็นเขตชุมชนหมู่บ้าน
ค่ะ
อย่าไปเกรงใจคันหลังว่าเอ้ยเขาจี้มาแล้ว ถ้าเขาไม่ไหวเดี๋ยวเขาแซงไปเอง ไม่ไหวกว่านั้น แล้วเขาเกลี้ยกล่อมมากกว่านั้น ก็คือเขาบีบแตรไล่เราก็ช่างเขานะคะ
ใช่ใช่อาทิตย์แรกๆหนูโดนบิดไล่แบบว่า
ไม่เป็นไรค่ะแค่บีบแตรดีกว่าเราไปชนคนอื่น ตอนนี้มองไกลไปข้างหน้าเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ เพราะใจเราอยู่ที่เซเว่นเยอะเกินไป เออ ก่อนจะเลี้ยวนะ ตัดสินใจหมุนพวงมาลัยไปแล้วอะค่ะ เช็คกระจกขวาด้วยนะ ว่ามีใครจะเลี้ยวแทรกกับเราหรือเปล่า แล้วดูรถที่ออกจากเซเว่นด้วย โดยเฉพาะรถที่กำลังถอยหลังอยู่ แล้วเลือกช่องของตัวเองไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะพุ่งหน้าเข้าไปอะค่ะ
โอเค
อ่า แล้วมองไกลๆเข้าไปในเซเว่นเลยค่ะว่าเราจะเลือกล็อกไหน เราต้องตรงกับล็อกไหน ตรงกับป้ายไหน ตรงกับเสาอะไร เออ ใช่ค่ะ แล้วก็มองใกล้มองไกลสลับกัน ต้องชะลอเยอะกว่านี้ไหมคะ เพราะข้างหน้าเป็นทางตัน อ่า แล้วรถ ส่วนจริงๆกระจกหลังนะคะ คุณนัทอยากให้ใช้กล้องมากกว่า เพราะเด็กตัวเล็กๆมันจะมองไม่เห็นเหมือนที่เราเห็นในคลิปอะค่ะ
ค่ะ
ในกล้องก็จะช่วยได้มากกว่า อย่าไปกังวลคันนั้นนะ
รถมา
อ่าดูว่าหันหันไปมองเองก็ได้ค่ะ ว่าเขาอ้อมมาท้ายเราหรือเปล่า หรือถ้าเขาไม่อ้อมแล้วก็จัดการแค่เรื่องตัวเองอะค่ะ ว่าหน้ารถเราตรงหรือยัง อืม ถ้าตรงแล้วเราหยุดคือล้อตรงก่อน อ่า อย่าไปมองเขานะตอนที่เราออกไปอะค่ะ มองแค่ช่องว่างที่เราไปได้ค่ะ
ไปเลย
ใช่ค่ะ ไปเลยดิฉันหาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก่อน คณะแพทย์ธรรมศาสตร์อันนี้น่าจะใกล้เคียงสุด ออกไปเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะ คุณนักเรียน
ค่ะ รถมาครับ
อ่า รถมาครับ ต้องหยุดไหมคะ รถมาครับก็ยังไหลไปเนี่ย เราอยากมาตัดต้นไม้บ้านนี้ไหม
อยากมากจริง
โอเค เดี๋ยวเราช่วยช่วยเขาด้วยนะคะ บางทีธรรมชาติก็ทำลายการขับรถอย่างนี้แหละทัศนวิสัย
ๆต้องค่อยๆไปค่ะตรงนี้
เออ บอกตัวเองเถอะ ช่วงท้ายถ้าซิ่งขึ้นมาฉันจะกินตับทุกคน ความเร็วนี่แหละคือหายนะนะคะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือจากความเร็วนี่แหละ
ไอ้ข้างเนี้ยมันได้นะแต่ว่าไอ้ข้าง
อืม พอตัดสินใจออกดูเลนตัวเองนะคะ ว่าเรากินเลนเข้าไปไหม อย่าจ้องหน้ารถที่สวนเลนมานะคะ อืม มองท้ายกระบะคันสีน้ำเงินไกลๆตรงนู้นนะคะ มองแค่ท้ายกระบะเลยค่ะ ทิ้งข้างๆไปเลยเดี๋ยวมือมันจะทำงานเอง อ่า หลังจากนั้นมองยาวไปข้างหน้า ดึงรถให้ตรงทางไว้ เผื่อมีใครแซงซ้อนเลนขวาไปอีก ถ้าเรามองกระจกไม่ทันอย่างเงี้ย น่าจะได้ไม่ไปฟาดเขานะคะ
ตอนเนี้ยรถเอียงก่อน หนูพยายามจะให้มันอยู่ตรงกลาง
แล้วตอนดึงซ้ายมา รถเอียงเดี๋ยวก่อน ตอนที่ดึงซ้ายมาได้สังเกตมอเตอร์ไซค์ที่เขาจะแทรกไหม
ค่ะ คืออันนี้ลืมจริงๆค่ะคุณครู
ที่กำลัง
จริงๆอ่ะมันต้องดู
ใช่ทุกครั้งที่เราจะโยกรถออกไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากรถออกมาใช่ใช่